ไอเด็กเฮีย
ไอ้เด็ก
ใช่ไหม
ตายอีกแล้วเว้ย
เอาดิเอาดิสู้เหรอเล่นอย่างนี้เหรอเล่นอย่างนี้กับพี่เหรอเอาดิเอาดิจะฟันกับพี่เหรอเอาดิเอาดิ
เออเออ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออ
เอาเฮียตายหมดเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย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 เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ
เอาดิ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 มางัดกันดิเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยมาดิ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 เอาไอ้ เหี้ยไปเลย อย่ามาจริงใจ
เออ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 
มันมาก จะกลายเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
โอ้ยเฮียระบบ เฮียหนีก่อนหนีก่อน
จี้ใจมันมากไป
ไอ้เหี้ย
กลายเป็นเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
มึงไม่ช่วยเรา ไอ้เหี้ย
อย่างนั้นจริงอ่ะดีกว่าไหม
ไอ้ที่นี่พาราชิบหาย
จิใจ ใจอ่ะ
ไปตุดโอ้ยโอ้ยไปแล้วตุด
อย่ามาเล่นกับไฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 ไปไหนไปเลยเพื่อนไปไหนเล่าไปไหนเล่าไปไหนเล่า โอ้ย no oh no oh no ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
ไม่ได้แค้นนะไม่ได้แค้นไม่ได้แค้นหรอกไม่ได้แค้นไม่ได้แค้นไม่ได้แค้น
เออโอเคโอเค
ไม่ได้แค้นเลยไม่ได้แค้นเลย อ้าว เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยโตโน่แมงลาดว่ะ ไอ้เหี้ยโตโน่แมงลาด
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย อย่าตามกูอย่าตามกู
อ้าวไอ้เหี้ยเลือดกู
เออ ตามกู เออกู เออ ขอร้องอย่าตามกู กูขอร้องอย่าตามกู อย่าตามกู
กูหนีกูหนี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าตามกู
fuck fuck
อย่าตาม
holy holy holy
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามานะไอ
หาเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อย่ามานะไอ้สัตว์อย่ามา
เหี้ยใครแม่งวางวะ
อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ
กำบอแม่งไง
อุ้ยเหี้ยโดนพิษไอ้เหี้ยโดนพิษ
มาทางไหนไปทางนั้น
โอ้ยเหี้ย
มา
โอ้ยนิ้วต่อยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไปมีดไอ้เหี้ยไปมีดทำไรกูไอ้เหี้ยเอ
อีไต้
ย
ว่า
เอาเหี้ยกูตาย อ๋อ
ก็ชนะอยู่ดีอ่ะ
โอ้ no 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 จะไปไหนไอ้โคย จะไปไหนครับไอ้โคย ฮะฮะมึงจะไปไหนครับไอ้โคย โอ้โอ